สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับอาจารย์ปู่เสียรู้อาจารย์สาวมาเกมเป็นยังไงวันนี้นะครับอาจารย์สาวแฟนกับมหาเก้านะครับสู้กับอาจารย์ปู่ นะครับอาจารย์ปู่ก็เป็นปรมาจารย์ทางหมากฮอสขั้นเทพนะครับขั้น ก็จะเป็นอย่างไรนะครับเสียรู้คืออะไรความจริงโปรแกรมจัดไว้นะครับแต่ว่าบางอย่างถ้าคนเล่น รู้เกมหรือว่ารู้แก้วของ หมากฮอสขั้นเทพนะครับก็สามารถที่จะชนะได้โดยไม่ยากนะครับ มาชมกระดานที่หนึ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับชนะอย่างไรหรือไม่นะครับ นะครับอันนี้เริ่มแล้วครับ ปฏิบัติการ ล่วงรู้ความลับ เนี่ยครับเดินไปอย่างนี้อาจารย์ปูก็จะมา กินนะครับเราก็สกัดนี่นะครับเห็นไหม เสียรู้ไปแล้วอาจารย์ปู่มากินแล้วก็ ทำตัวเองลำบาก นะครับหลอกอีกนะครับ กลัวแล้วก็มาตรงนี้นี่แหละครับเข้าสู่แผน คราวนี้ ก็จะสกัด อาจารย์ปู่ก็จะแทรกเข้ามานะครับแทรกเข้ามาก็เท่ากับว่าต้องไปตาม รูปเกมที่อาจารย์สาวตั้งไว้ในใจนะครับ เนี่ยนะครับ อาจารย์ปู่ก็ต้องมาเพื่อจะเข้าฮอต พอสู่เข้าฮอตก็เข้าสู่แดนประหารฮอตนะครับ <laughs> นี่นะครับ ฮอตต้องกิน กินอีกครับ แล้วก็โดนฆ่าโดนประหาร ฮอตไปแล้วก็จบอย่างอื่นนะครับ ตัดแข้งตัดขาอีก นี่ครับแลกกินหมากสุดท้ายรักษาเส้นกลางนี้ไว้เป็นอย่างดีนะครับ ก็ขึ้นนำ 1-0 อย่างง่ายดายให้อาจารย์สาว ปฏิบัติการตามแผนกระดานที่2เป็นไปตามแผนนะครับ มากระดานที่2จะเป็นอย่างไรนะครับ บางท่านก็ว่า ชนะมากนักก็ไม่ค่อยดีนะไม่ได้ลุ้นแพ้บ้างก็ดีนะ แต่ผู้เล่นไม่คิดอย่างนั้นนะครับผู้เล่นเขาก็ต้องรักษาหน้าเขาไง ชนะคือชนะจะไปออมมือจะไปซูเอียก็ยังไงอยู่นะครับ ต้องเล่นให้สมจริงสมจังไปเลยนะแพ้คือแพ้ชนะคือชนะ นะครับ ขึ้นเวทีแล้วนี่ครับเนี่ย แผนทะลวง หน้านะครับ อาจารย์เท่าก็ อาจารย์ปู่ก็จะลำบากแล้วคราวนี้นะครับ อาจารย์ปู่ลงมาอีกนะครับนี่ลงมายิ่งลำบากครับโดนโยนให้กินแล้วก็ถูกกินสอง กินสองก็เตรียมที่จะเข้าฮอต อาจารย์สาวก็ฮอตแล้วก็จะ ขึงฮอตไว้ ในพื้นที่เส้นกลางนี้นะครับ ดูว่า4ตัวของ อาจารย์ปู่นั้น จะผ่านเส้นกลางนี้ได้ไหมนะดูแล้วยากนะครับ ดูแล้วยากเขาก็เล่นไปวิ่งไปเดินไปเดินมาอย่างนี้แหละครับ แต่ยังไม่กินไง เดินไปเดินมาอยู่จน คู่ต่อสู้หมดที่ไปแล้วให้กินฟรีก็จะค่อยกินนะครับ เนี่ยครับถึงขั้นนี้ก็ลำบาก กระดานที่2นี้นะครับ ไม่ได้แตกต่างกับอาจารย์กับกระดานที่1เท่าไหร่นักนะครับ เพราะว่าถูกล็อกไว้แล้ว คือยังมาวิ่งหากินนะครับยังไม่วิ่งกิน หากินแล้วก็ต้องค่อยกินนะครับ เดี๋ยวก็มาให้กินอีก โอ้นะครับขึ้นนำ 2-0 เลยครับ ง่ายได้กระดานที่3วันนี้เล่นจับจุดอ่อนของ อาจารย์ปู่ได้นะครับ ก็เลยว่าอาจารย์ปู่เดาใจเลยแหละครับโปรแกรมนี้เดาใจเลยถ้าเดินตรงนี้เขาจะมาตรงนี้นะครับเดาใจ อ่านเกมออก นะครับถ้าเป็นคน เป็นมาเล่นด้วยกันก็คงลักษณะการเสียรู้นะครับ ถูกหลอกก็ไปตามที่เขาหลอกไว้เข้าไปกินนี่นะครับ แล้วก็ แลกกินสองทำลายฐาน มาอีกไหมมาอีกรูปเดิมมีไหม หลอกไปตรงนี้เดินขยับขึ้นไป ขยับขึ้นไป อาจารย์ปู่มาไหม มาแล้วมาแล้วเข้าไปอีกครับอาจารย์ปู่ก็จะเข้ามากิน ไหม เข้ามากินนะเหมือนกระดาน ที่ผ่านมาเลยนะครับ กระดานแรกนะครับ อาจารย์ปู่ก็ต้องหลบเพราะกลัวถูกแลกแน่นะครับหลบไปก็ ทำให้ อาจารย์สาว เดินที่จะเข้าฮอตได้ ง่ายขึ้นนะครับ อาจารย์ปู่ก็แทรกเข้ามานะครับแทรกเข้ามาได้กินหรอกครับ ก็ทำให้อาจารย์สาวได้เข้าฮอตได้ง่ายขึ้น อาจารย์ปู่ไม่มีทางไปนะครับ อาจจะไป แลกเพื่อเข้าฮอตแล้วก็ไม่ได้ครับก็ต้องไปเข้าตรงนี้ พอเข้าตรงนี้ก็เข้าสู่แดนประหารอีกแล้วนะครับ ต้องกิน แล้วก็ถูกฆ่าฮอต ถูกฆ่าฮอตนะครับ กินทางนี้ด้วยให้เป็นยังไงนะครับ ก็จะสกัดสองตัวไม่ให้เดินได้นะครับ คือเดินก็โดนกินนะฮะ นี่สกัดไว้ตรงนี้นะครับ อีกตัวออกมานี่นะครับเข้ามาก็โดนล่อ กินนะครับ นะโดนล่อแล้วครับ โดนกิน คราวนี้มาก็ไม่มีที่ไปแล้วครับ จะแพ้ยังได้ครับเนี่ย ไม่มีที่ไปแล้วจบนะครับกินฟรีหมดนะครับ ขึ้นนำอย่างสวยงามกระดานที่ 3-0 ครับ มาถึงกระดานที่ 4 กระดานสุดท้ายโอ้โหนะครับ สุดยอดจริงๆอาจารย์สาวท่านนี้นอกจากสวยแล้วฝีมือยังแกร่งด้วยนะครับ มีกำลังใจนะครับชนะก็มีกำลังใจนะครับ แล้วบอกว่า จะมาใหม่อีกนะครับ มาเรื่อยๆ ตอนว่างนะครับว่าง โปรแกรมหมากฮอสขั้นเทพทุกวันนี้เปิดดูง่ายนะครับเครื่อง iPad ก็ เปิดดูเท่านั้นนะครับก็สามารถที่จะ เข้ามาแข่งขันได้เลยนะครับบันทึกไว้ นี่นะครับ ทำลายฐานอีกแล้วครับ โยนให้กินแล้วก็กิน2คืนทำลายฐาน แล้วก็มา สกัด2ตัว ประการแรกนะอีกแล้วครับแบบนี้ ทำอีกแบบนี้อีกแล้วครับแบบนี้อาจารย์ปู่ก็จบแล้วครับกระดานนี้นะก็จะเป็นเช่นนี้นะครับ อาจารย์ปู่ไม่ได้แสดงอิทธิฤทธิ์อะไรเลยนะช่วงนี้นะครับก็ ถูกอาจารย์สาวรู้แกว รู้เกม นะฮะรู้วิธีการหมดนะครับ เดินตรงไหนก็สกัดตรงไหน นะฮะ หมากฮอสขั้นเทพก็อย่างนี้แหละครับก็ เสียเปรียบผู้เล่นที่เป็นคนเป็นๆนะครับ เมื่อ เขาจับจุดได้นะครับแต่ถ้าผู้เล่น คนเป็นๆเนี่ย เผลอนะครับ หมากฮอสขั้นเทพเขาไม่เผลอตามนะครับ เขาไม่เผลอตาม พอได้เปรียบปั๊บเขากินทันทีนะครับจัดการเลย นั่นคือขั้นเทพนะครับ แต่คนเราเป็นๆนี่มีโอกาสเผลอนะ นะครับกระดานนี้ก็ น่าจะจบแล้วนะครับขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านที่แวะเข้ามาชม มาให้กำลังใจ คลิปมหาเก้านะครับ ทำให้คลิปอยู่ได้นะครับช่องดูอยู่ได้ พี่น้องขอบคุณมากจริงๆครับที่โฆษณาเพื่อชมบ้างเนี่ยครับก็ให้กำลังใจ นะครับช่องต่างๆที่อยู่ได้ก็เพราะมี การโฆษณานี่แหละครับ เป็นค่ากาแฟ น้ำชากาแฟนะครับ จบแล้วครับกระดานนี้นะครับ จบแล้ว นะครับ กำลังจะจบครับ จบเกม อาจารย์สาวจัดการอาจารย์ปู่ 4-0 ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ